ถ้ากล่าวว่าพระพุทธศาสนากับความมั่นคงของชาติ ก็ต้องเป็นผู้ที่เห็นความสำคัญของความมั่นคงของชาติ เพราะเหตุว่าชาติก็คือคนที่อยู่รวมกันนะคะ แล้วก็ประเทศชาติก็คือทุกคนได้เป็นคนดีจึงจะมีความมั่นคงได้ ไม่ใช่เราพูดลอยๆว่าประเทศชาติมั่นคง แต่มั่นคงด้วยอะไร ถ้าไม่ใช่มั่นคงด้วยความดีจะมั่นคงได้ไหม ถ้าทุกคนไม่ดีหมดเลย ทั้งชาติไม่มั่นคงแน่ เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนากับความมั่นคงของชาติก็มุ่งหมายถึงผู้ที่เห็นประโยชน์ ที่จะให้ประเทศชาติเนี่ยมั่นคง เพื่อทุกคนที่จะได้อยู่ร่วมกันนะคะ ด้วยความผาสุก แต่ว่าไม่ใช่ประเทศชาติกับเรื่องอื่น แต่พระพุทธศาสนากับความมั่นคงของชาติ แสดงว่าผู้นั้นต้องเห็นประโยชน์ เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา ที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ประเทศชาติจะมั่นคงหรือไม่มั่นคง ก็เพราะพุทธศาสนา ถ้าไม่มีความเข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะ ประเทศชาติจะมั่นคงได้ไหม เห็นผิดเป็นถูก เห็นความทุจริตต่างๆ เป็นสิ่งที่ควรทำ ประเทศชาติมั่นคงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้ที่ได้ยินคำว่าพุทธศาสนา คำสอนของผู้ที่ทรงตรัสรู้ เหนือบุคคลใดทั้งสิ้น ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะโลก แต่ว่าทั้งจักรวาล ไม่ว่าสวรรค์หรือพรหมโลก บุคคลในสวรรค์ในพรหมโลกก็ยังต้องลงมาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงให้เห็นพระปัญญาคุณว่าสามารถที่จะอำนวยประโยชน์และความสุขให้กับชาวโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลกไหนทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เราได้ยินคำว่าพระพุทธศาสนา แต่เรามีความเข้าใจน้อยมาก ไม่รู้เลยนะคะ ว่าพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคืออะไร พระพุทธศาสนาไม่ใช่พิธีกรรม ถูกไหมคะ แค่นี้ค่ะ เราก็ลืมคิดละ ว่าทั้งหมดในชีวิตของเราซึ่งเกิดมาเนี่ย มีแต่พิธีกรรม แต่ว่าพระพุทธศาสนาอยู่ตรงไหนในพิธีกรรม ไม่ได้มีความเข้าใจพระพุทธศาสนา แต่ต้องการมีพิธีกรรม เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่านะคะ การที่จะได้เข้าใจพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องไตร่ตรอง ทุกคนสามารถที่จะคิดถึงเหตุและผลได้ ถ้าเหตุไม่ดี ผลดีไม่ได้ ถ้าเหตุเป็นความไม่รู้ ทำทุกอย่างด้วยความไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ผลจะดีได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่านะคะ มีใครเป็นที่พึ่งที่สูงสุดในชีวิต ซึ่งไม่มีทางที่จะผิดเลย ผู้นั้นคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะมีความเคารพ ในคำของพระองค์ ที่ทรงแสดงเพื่อประโยชน์ทั้งหมด สี่สิบห้า พรรษา แค่นี้นะคะคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อทุกคน และทรงแสดงธรรมะมาแล้วทั้งหมด สี่สิบห้า พรรษาเนี่ยใครรู้บ้างว่าพระองค์ตรัสว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็เป็นผู้ที่เหมือนประมาทนะคะ คือได้ยินคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนรู้จัก แต่ว่าแต่ละคำที่ได้ฟังเนี่ยเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า ไม่ได้ไตร่ตรองเลย ว่าเป็นคำของคนอื่นที่อ้างคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ให้คนอื่นเข้าใจผิด ไม่ตรงตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำนะคะ จากความไม่รู้ ทำให้เกิดความเข้าใจสิ่งที่เคยไม่รู้มาก่อน แล้วก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ จนกระทั่งสามารถได้รับประโยชน์จากการที่ได้ฟังคำของพระองค์ เพราะฉะนั้นจะไม่ประมาทเลยค่ะ ไม่มีใครที่จะมีความหวังดี เป็นมิตรพร้อมที่จะเกื้อกูลเท่ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อความในพระไตรปิฎกก็แสดงชัดเจนนะคะ มิตรคือผู้ที่หวังดี และคนที่หวังดีที่สุดไม่มีใครเปรียบได้เลย เหนือกว่ากัลยาณมิตรใดทั้งสิ้นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นคำของพระองค์ทุกคำนะคะ เป็นที่พึ่ง ถ้าจะคิดว่าจะพึ่งอะไรนะคะ ลองคิดดูสิ พึ่งใคร พึ่งคนที่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเขาจะให้เราพึ่งได้จริงๆหรือ เขามีความรู้พอที่เราจะพึ่งได้ไหม หรือว่าคำของเขาผิดก็มี ถูกก็มี จริงก็มี ไม่จริงก็มี แล้วเราจะพึ่งได้หรือ แต่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำนะคะ เป็นคำจริง เป็นประโยชน์ทุกกาลสมัย ซึ่งไม่เคยมีใครคิดเลยนะคะ ว่าคำของพระองค์เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขทุกปัญหา ทุกสถานการณ์ ที่โลกวุ่นวาย แล้วก็ไม่มั่นคงนะคะ ก็เพราะเหตุว่าไม่ได้พึ่งคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ได้เห็นพระคุณที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดงพระธรรม แล้วเราก็กล่าวว่าเรามีพระองค์เป็นที่พึ่ง ถึงกับกล่าวว่า พระพุทธศาสนากับความมั่นคงของประเทศชาติ ก็ต้องเป็นผู้ที่จริงใจและตรง ที่จะรู้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะทำให้ประเทศชาติมั่นคงได้แน่นอน ในขณะที่คำของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แล้วจะทำให้ประเทศชาติมั่นคงได้อย่างไร ก่อนอื่นก็ต้องรู้ว่ามั่นคงเมื่อ เป็นคนดี คนไม่ดีไม่ทำให้ชาติมั่นคงแน่ แต่ทำไมทุกวันนี้มีคนไม่ดี ทั่วทุกคนทุกแห่ง ทุกวงการ เพราะไม่ได้มีคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ด้วยเหตุนี้นะคะ ถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะรู้ว่าชีวิตทั้งหมดของแต่ละคน หรือรวมกันแล้วเป็นประเทศชาติเนี่ย จะแก้ไขให้ดีขึ้นได้อย่างไร ก็ต้องด้วยคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าไม่มีใครรู้คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะคะ จะแก้ไขประเทศชาติเนี่ยลองบอกหน่อยสิว่าจะแก้ไขยังไง ตราบใดที่คนเป็นคนไม่ดีและมีทุจริตทั่วทุกวงการ
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ สังฆัง สารนัง คัจฉา มิ